ตอนนี้นะครับมาอยู่ใน tester ดีกว่า อันนี้คือ tester ปาระเบิดนะครับ เดี๋ยวเราจะหยุดคลิปเป็นบางชั่วขณะนะครับ แล้วเราจะมาดูว่า tester ปาระเบิดกับ tester นะครับ อันนี้เป็น tester นะทุกคน ขับเครื่องบินนะครับ อันนี้ออกผ่านเครื่องบินแต่มีคู่มือนะ อันนี้ก็ tester นะครับทุกคน แล้วก็หาทางออกอื่นนะครับ ส่วนผมก็ไปหาทางออกอื่นแทนนะ แค่ tester เฉยๆ แล้วผมก็หาทางออกผ่านประตูกับผ่านเรือก็ได้ นะครับ อันนี้แค่ tester นะครับ ไม่ใช่ ที่ถาวรนะ โอเคนั้นเดี๋ยวผมขอพักวิดีโอก่อน ทุกคนครับ ตอนนี้ระเบิดอยู่ตรงปีศาจนะ แสดงว่ายากต่อการไปเอาแล้วนะครับ ยากต่อการไปเอานะ ถ้าเราไปเอาเราต้องรีบเราต้องเอาอย่างด่วนเลยนะครับทุกคน แต่ตอนนี้เราขอไป tester ก่อนนะครับ โอเค tester ขับเครื่องบินโดยที่ไม่มี เฮลิคอปเตอร์ เอ้ย โดยที่ไม่มีเฮลิคอปเตอร์ manual นะครับ เฮลิคอปเตอร์ manual อยู่ตรงนี้นะครับ เราจะไม่หยิบนะออกผ่านแต่ไม่หยิบตัวนี้นะครับ เราจะได้รู้ว่าถ้าเราไม่หยิบตัวนั้นแล้วเราจะออกยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ปีศาจเข้าไปข้างในแล้วนะ เดี๋ยวรีบเอาระเบิด เอากล่องระเบิดเลยนะครับทุกคน ตอนนี้เรา ได้ระเบิดแล้วนะ เราต้องรอให้ปีศาจออกมาอีกครั้งหนึ่งครับ ไม่ได้ไม่ได้ไม่เอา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 ไม่กลิ้งดิมึง ไอ้เหี้ย โอ้ย ตอนนี้นะครับระเบิดอยู่ตรงนี้นะครับระเบิดมาอยู่นี่นะ ตอนนี้ระเบิดนะครับมันอยู่ข้างล่างนะทุกคน ปีศาจตอนนี้ออกมาแล้วนะแต่ว่า ระเบิดเสือกอยู่ตรงระเบิดมันเสือกกลิ้งโอ้โห รอให้ปีศาจออกมาแต่ระเบิดมันกลิ้งเจริญ นี่ระเบิดมัน ว่ะ ถ้าเราจะได้ลงมานะ เราต้องลงตรงนี้ แล้วก็ลงตรงปีศาจท่อนะครับ แล้วก็ลงระเบิดนะครับทุกคน ถ้ามันมีน้ำนะจะได้ออกมาผ่านท่อตรงนี้นะแต่ว่าตอนนี้เราต้อง อดทนกั้นไปเอาระเบิดไปใหม่ครับ ซึ่งอยู่ตรง ที่เดิมเลยนะครับ ปีศาจ ระเบิดอยู่นี่นะ ต้องให้ปีศาจเข้าไปก่อนนะฮะ นะครับ นี่ครับเราได้ระเบิดแล้วนะเรารอให้ปีศาจออกมาครับ ต่อไปไปเอาระเบิดไปโยนไว้ไกลๆก่อนดีกว่า เอาโยนมาแถวนี้แล้วกัน ไอ้เหี้ย นี่นะครับผมก็ มา โอเคกันนะ ระเบิดเร็วๆๆตอนนี้ครับเรา เดี๋ยวระเบิดแล้วครับ นี่ครับ เราสามารถโยนระเบิดบนปีศาจได้นะครับ เราเข้าไปเอาของใส่เลย โอเคเครื่องบินอยู่ที่ไหนนะครับ นะ ตอนนี้เราได้ทำการ tester ปาระเบิดแล้วเราก็ นะครับ เดี๋ยวเราเจอกันต่อไปนะครับ tester ขับเครื่องบินโดยที่มีเฮลิคอปเตอร์ manual นะครับ เดี๋ยวรอก่อนนะครับ คุณครับตอนนี้เราก็เราเข้ามาในห้องแล้วนะฮะ เขาวางพวงมาลัยไว้ด้วยแถวนี้นะฮะถ้าใครเข้ามาในห้องนี้นะเขาวางพวงมาลัยไว้แถวนี้นะ พวงมาลัยเรือน่าจะวางไว้แถวนี้หรือไม่ก็ข้างนอกเลยแหละน่าจะแถวนี้แหละข้างนอก แถวเนี้ยแถวไหนสักแห่งนี้แหละแถวนี้แหละครับ ถ้าใครพวงมาลัยเรือนะแล้วก็ระเบิดอาจจะวางอยู่ตรงนี้ก็ได้นะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเราเอาของ มาใส่ก่อนดีกว่านะ โอเคครับตอนนี้ทุกอย่างเราได้ทำการ ใส่แล้วนะครับทุกคนตอนนี้ก็เหลือแต่ไปสตาร์ทเครื่องนะครับเราไม่รู้ว่า ขับได้หรือเปล่านะครับอันนี้คือแบบไม่มีคู่มือนะอย่างที่บอกว่าถ้าเราไม่มีเครื่องมือจะไม่มีใครได้ขับ ว่าเป็นยังไงนี่มันจะเขียนว่าไม่สามารถสตาร์ทได้ นะเราขับเครื่องมือเราขับเครื่องบินไม่เป็นนะนี่แบบไม่มีคู่มือนะครับ มันลอยได้ก็จริงนะ นี่ครับมันจะแบบสเปซสปะไปทั่วนะครับทุกคน เนี่ยแล้วก็มีเสียงเตือน นะครับ นี่แล้วก็มันก็พังอย่างนี้เลย นะแต่เราไม่ตายนะ แต่เราไม่ตาย เราจะ อยู่ในแถวนี้แหละนะครับ เห็นไหมครับนี่เครื่องบิน นี่คือแบบนี่ตอนนี้ขาเราเจ็บเลยเพราะว่าเราขับเครื่องบินไม่เป็นนะครับเดี๋ยวหาทางออกอื่นแทนนะครับนี่แหละครับ tester มีแค่นี้นะครับสวัสดีครับ